อาจารย์เนี่ยเคยทำงานประจำอาจารย์เป็นพนักงานประจำสมัยที่อาจารย์ยังไม่ได้เป็นหมอดูร่างทรง ตอนอาจารย์จบมาใหม่ๆเนี่ยอาจารย์ทำอย่างแรกเลยคือไปเป็นพนักงานบริษัท ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทรูไม่ใช่บริษัทแรกเนี่ยอาจารย์ทำงานอยู่ประมาณสักสองวัน สองวันแล้วก็ลาออกเลยเพ่นแนบเลยจบมาใหม่ๆรู้สึกจะเป็น call center ไม่ใช่แก๊งหลอกลวงชาวบ้านแบบปัจจุบันนี้นะ call center สมัยก่อนมันจะเป็น call center ประเภทที่แบบโทรขายประกัน อ่ากรุงไทยแอคซ่าอะไรประมาณนี้นะขายประกันอะไรประมาณนี้นะเราก็โทรหาโทรหาโทรหา แล้วเรารู้สึกว่าเราโทรหาใครมันก็มีแต่คนด่าเราอะไปเอาเบอร์มาจากไหนเดี๋ยวกูจะฟ้องร้องมึงตายห่าแล้วเราเพิ่งจบมาใหม่เราไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้คนด่าเราทางโทรศัพท์เราก็รู้สึกว่าตายห่าแล้วกูรับไม่ได้แล้วแบบนี้กูออกลาออกไปว่ะวันรุ่งขึ้นอะสองวันอะอาจารย์ลาออกเลยเดินหนีออกไปเลยไม่มาแล้วกูไม่อยู่แล้วหางานใหม่ งานที่สอง call center งานแรกของ call center งานที่สอง call center แต่ call center อันนี้ call center ดีหน่อยคือไม่ได้ไปขายประกันละเป็นของบริษัททรู call center โทรนะรับสายโทรศัพท์สามเดือนแรกอบรมอย่างเดียวเลยอบรมอย่างเดียวไม่มีการลงสายจริงหลังจากสามเดือนอบรมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถึงจะมีการลงสายจริงโอ้โห process มันเยอะมาก คืออาจารย์อบรมตลอดสามเดือนจะอ้วกออกมาแทบจะอ้วกออกมาเป็นข้อมูลของบริษัทเขามันเยอะมากเลยครับคือเปิดแต่มันต้องกดเจอหมดอย่างเงี้ยระบบคอมพิวเตอร์มันทดลองแบบโอ้โหแบบ ยังไม่ทันลงเลยปีนั้นน้ำท่วมพอดีน้ำท่วมปีหกอะไรวะไอ้ห้าอะไรสักอย่างจำไม่ได้ห้าสี่เออที่น้ำท่วมเยอะตอนนั้นอ่ะ แล้วอาจารย์ก็ได้จังหวะพอดีเลยลาออกจากบริษัทดีกว่าก็ลาออกเลยไปเที่ยวเชียงใหม่ขโมยเงินขโมยทองที่บ้านไปเอาไปเที่ยวเชียงใหม่ นี่ความเลวความชั่วนี่เล่าให้ฟังนะว่าชั่วขนาดไหนเลวขนาดไหนที่อาจารย์เคยทำมา เสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยไปเชียงใหม่ขายทองสิบบาท สิบบาทนะเที่ยวเชียงใหม่สิบวัน เท่ากับเที่ยววันละวันละบาทใช้เงินวันละบาทตอนนั้นมันขายทองน่าจะประมาณบาทละหมื่นเจ็ดมันน่าจะไม่ผิดหมื่นเจ็ดหรือสองหมื่นเนี่ยจำไม่ได้แล้วตอนนั้นนะตอนนี้สี่หมื่นกว่าแล้ว เราก็ขายไปใช้แล้วทีนี้ก็ไม่กล้ากลับบ้านสิเขายังไม่รู้ไงว่าเราขโมยทองมาไปแอบเอามาเขายังไม่ได้เปิดมาดูวันหนึ่งเขาไปทำพิธานเขาก็เปิดดูไงเจอความลับแตก เราก็หาวิธีการโกหกเขา เริ่มโกหกแล้วสารพัดจะชักแม่น้ำทั้งห้ามาโกหกเพราะอะไรเรากลัวความผิด เรารู้ไหมในขณะที่อาจารย์กำลังเขากำลังโทรหาทุกครั้งที่เขาโทรหาอาจารย์บางทีเขาถามสารทุกข์สุขดิบนะ ในใจมันจะร้อนรุ่นมากว่าเขารู้หรือยังเรื่องทองที่เราขโมยมารู้หรือยังใจร้อนรุ่ม ร้อนรุ่มแล้วมันเริ่มคิดแล้วว่าเราจะหาทางออกยังไงจะหาทางโกหกยังไง เราหาเตรียมเลยว่าเราจะต้องโกหกเพราะวันหนึ่งเขาต้องรู้แน่อาจารย์ก็เริ่มคิดแล้วว่าเราจะโกหกเรื่องอะไรกับเขา คิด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 หาทางทุกทางในการหาทางออกทางแก้ จนวันหนึ่งไปเจอว่าเพื่อนเนี่ยกำลังจะเซ้งร้านซักรีด เราก็หาจังหวะได้ละกูเอาร้านซักรีดนี่แหละว่ากูลงทุนกับร้านซักรีดว่ากูเอาทองมาลงทุนร้านซักรีดแต่เปล่ากูไปเที่ยวหมดแล้ว ว่าเราเนี่ยเอาทองมาลงจมไว้กับร้านซักรีดแล้วร้านซักรีดกำลังจะไปไม่ไหว เราก็เลยอยากได้เงินทุนเพิ่มนี่ไปขอเพิ่มอีกนะเออก็เลยวันหนึ่งเขาจับได้เราก็เลยว่าเนี่ยเอาเงินมาทำตรงนี้ตรงนี้เขาก็ไม่โกรธไงเพราะเขาเฮ้ยมันเอาทองไปทำประโยชน์เว้ยไปเปิดร้านซักรีดเพราะเราโกหกตอแหลเขาไง แล้วต่ออะไรสำเร็จซะด้วยประเด็น เออเขาก็เชื่อจนไปสุดอะไปกู้เงินมาอีกก้อนหนึ่งให้เราเนี่ยไปเซ้งร้านนั้นมาจริงๆเพื่อให้เราเนี่ยทำคนเดียวไม่ทำกับหุ้นส่วนตามที่เราโกหกไว้ เขารู้หรือยังวะเนี่ยเขาไลฟ์สดอยู่กูว่ารู้แล้วว่าวันนี้ <laughs> ว่ารู้แล้ววันนี้นะเออพอเวลาเราเราทำสันดานแบบเนี้ยวันหนึ่งกลายไปเป็นหนี้ก้อนใหญ่ ล้านหนึ่งครั้งแรกในชีวิตที่ลงทุนธุรกิจของตัวเองทำได้อยู่แค่สามเดือนเจ๊งกลับบ้านเพราะอะไรไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้เลยไม่มีความสามารถอะไรใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง ไม่มีฟังเลยนะใครพยายามเตือนเราแค่ไหนก็ตามเรายังไม่ต้องมาเตือนมึงเก่งกว่ากูเหรอกูจบปริญญาตรีมา อาจารย์จบคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สื่อสารแบรนด์ branding เป็นสาขาแรกในประเทศไทยอาจารย์คือรุ่นแรกรุ่นแรกที่เรียนเลยเป็นเปิดคณะใหม่มีสาขาเดียวในประเทศ เพราะปกติจะเรียน branding เนี่ยต้องบินไปเรียนต่างประเทศแต่ในครั้งนั้นปีแรกในมหาลัยกรุงเทพเนี่ยเอามาลง ก็ได้เรียนเป็นปีแรกรุ่นแรกรุ่นแรกกูก็เจ๊งเลย <laughs> รุ่นแรกรุ่นบุกเบิกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ทำแบบเนี้ยทำสันดานแบบเนี้ยเราก็ไม่ยอมรับตามความเป็นจริงแล้วเราไม่เก่งนะตอนนั้นเราก็มูสุดๆเลยทำพิธีกรรมไหว้เทพเทวาเพื่อไม่ให้มันไม่เจ๊งนะทำทุกทางแต่ทางแต่อย่างเดียวที่เราไม่เคยทำเลยคือ ยอมรับความจริงว่าเราไม่มีความสามารถ เราไม่เคยยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันไม่ได้ทำตามระบบระเบียบของธุรกิจจริงๆที่ทำให้ประสบความสำเร็จ เราทำแบบถูลู่ถูกังไปไม่ได้มีความรู้อะไรไม่ได้มีความสามารถอะไรและไม่ฟังความเห็นจากใครเพราะกำลังมีอีโก้มั่นใจว่า ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการฉันจะพากิจการของฉันไปเจริญรุ่งเรืองฉันเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฉันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฉันจะพาฉันรอดได้